สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ของ valor pass season ที่ ห้าสิบหก นะคะทุกคน เอ้ย ห้าสิบเจ็ด สิ ก็จะเป็น skin แรกนะคะ Ilumia นะคะ ถัดมาจะเป็น skud นะคะ เน้นย้ำอีกทีนะคะว่า season ที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะทุกคนก็คือเดือนหน้าก็เข้าปลายเดือนกันยายนนี้แหละ valor pass ของเดือนตุลานะคะ แล้วก็จะมี skin ตัว kil'groth นะคะ ซึ่ง kil'groth นะคะไม่มีเอฟเฟกต์นะคะทุกคน ร่างบาไหลก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือเขียวมรกตอะไรอย่างนี้มาก ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มาเริ่มกันที่เอฟเฟกต์ skin แรกนะคะ จะเป็น skin ตัว skud นะคะทุกคน ซึ่ง skud เนี่ยคลิปที่แล้วก็ได้แบบมัดรวมหลายๆเอฟเฟกต์ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูกันชัดๆอีกทีนะคะ เอฟเฟกต์ skud ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้โอเคเลยนะทุกคน ไม่ค่อยเห็น ไม่เคยเห็นละกันว่า skud มีเอฟเฟกต์สีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเราให้เจ็ดเต็มสิบนะคะ ก็เป็น skin ระดับ limited ส้มนะทุกคน ก็ถือว่าสวยโอเคนะคะ แล้วก็ราคาสาม skin ถ้าเข้าไทยเนี่ยแบบประหยัดประหยัดเลยนะ ถ้าไม่เอากรอบวิวับราคาจะอยู่ที่ สองเก้าเก้า ปองนะคะ ถ้าเอากรอบวิวับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสี่เก้า นะคะ ซึ่งกรอบวิวับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ถ้า valor pass เข้ามาจริงๆเราเห็นกรอบวิวับแล้วแหละ ค่อนข้างที่จะสวยเลยโอเคเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็น skin Ilumia คือ valor pass season ที่ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราแนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ skin Ilumia สวยมาก คือเราเห็นไปคลิปที่แล้วนะ อ่า คลิปนี้เราจะให้คะแนนกันนะคะ เอาไปประมาณ แปดเต็มสิบละกัน อืม ก็ สวยนะทุกคน เห็นไม่ค่อยเห็น Ilumia เอฟเฟกต์สีเขียวอะไรอย่างนี้เลยบาง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่รู้สึก แปลกใหม่ดีนะคะสำหรับ Ilumia ส่วนมากจะเป็น skin พวก universe จักรวาลอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะแอบแบบว่าร้ายๆโจรสลัดเรืออะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกด แชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็ skin ระดับ limited ส้มเหมือนเดิมนะคะ ไว้ valor pass มาจะ รีวิวให้อีกทีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไม่ต้องกดแชร์นะ ติดตามอย่างเดียวเด้อ